ความคิดเห็นของผู้เข้าอบรม
สวัสดีค่ะ อรุณีโยธาพิทักษ์นะคะ จากชุมชนกุฎีจีน ต้องขอบคุณทางศิลปากรนะคะที่ได้จัด อบรมวันนี้ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้ว แล้วก็พูดง่ายๆว่าเรา low tech นะ แต่ว่าเราก็จะ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้น อย่างน้อยเรารู้ว่าการ มุมกล้องต่างๆ เราควรจะทำยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีประโยชน์มากแล้วก็อยากให้จัดอีก ค่ะ เพราะว่ามันยังมีบางเรื่องนะที่เราอยากรู้เพิ่มขึ้น อย่างเช่นการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คน low tech ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็อยากให้มีค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือพี่เนี่ยจะเป็นวิทยากรของโบสถ์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้น มันจะมีประโยชน์สำหรับ อนาคตที่พี่จะช่วยทำให้กับชุมชนได้อีกอะค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้เรากำลังจะเริ่มทำครัวคุณยาย ซึ่งจะเป็นครัวไทยกับครัวโปรตุเกสนะคะ เพราะว่ามีเชื้อสายโปรตุเกสอยู่ก็อยากจะทำอาหารโปรตุเกสที่เป็น genuine Portuguese cuisine ให้กับนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มาเยี่ยมเยือนในซานตาครูซในกุฎีจีนนะคะ ชื่อร้านครัวคุณยาย Grandma Home Food ค่ะ อยู่ที่ซอยกุฎีจีน 9 ค่ะ ถ้าเข้ากุฎีจีน 9 นะคะ ทางด้านโบสถ์เนี่ย จะเป็นบ้านแรกเลยค่ะ อยู่ทางขวามือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออรุณรัตน์นรเศรษฐ์นะคะเป็นกรรมการชุมชนค่ะ กุฎีจีนค่ะ
สวัสดีค่ะแหม่มวิสินี เป็นกรรมการชุมชนกุฎีจีน แล้วก็เป็นเจ้าของโรงขนมฝรั่งกุฎีจีนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวพัชระไกรประสิทธิ์เป็นกรรมการชุมชนกุฎีจีนค่ะ
จากอบรมแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือเราจะสามารถที่จะกลับไปทำคลิปของเราเพื่อที่จะเสนอเข้าไปทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อที่จะเชิญชวน บุคคลที่ ในประเทศและทั่วโลกอะไรเงี้ยสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชุมชน แล้วก็ซื้อสินค้าของเราได้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึก ก็อบอุ่นนะคะอบอุ่นดีค่ะคืออาจารย์ก็ให้ความรู้ แบบเต็มที่เลย แต่นี้มันขึ้นอยู่กับเรา <laughs> ว่าเราจะสามารถ ไปพัฒนา ได้แค่ไหนค่ะ
ในนามชุมชนกุฎีจีนนะคะ ขอขอบพระคุณที่ มหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะทำงานย่านนี้ดีจัง ได้มาสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนค่ะ